ครับจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับก็ส่งผลไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้วล่ะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นที่ทุรกันดารด้วยเนี่ยนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ทรงมีพระเมตตาครับห่วงใยนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลครับอย่างโรงเรียนบ้านองหลุนะครับจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่บอกว่าขาดแคลนอาหารที่มีคุณภาพเรื่องของการคมนาคมแล้วก็การจัดหาวัตถุดิบครับในการประกอบอาหารเนี่ยลำบากเหมือนกันก็เลยมีการมอบหมายให้ทหารเข้าไปดำเนินการก็เป็นการขยายผลจากโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับไปติดตามเรื่องดีๆท่ามกลางวิกฤตโควิดได้ครับจากรายงานพิเศษของคุณอัญชลีอริยกิจเจริญครับ
โรงเรียนบ้านองหลุตั้งอยู่หมู่สาม ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี อยู่เหนือเขื่อนศรีนครินทร์ขึ้นไป มีน้ำล้อมรอบ ระยะทางจากโรงเรียนถึงตัวอำเภอ ห้าสิบ กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เดินทางเกือบ สาม ชั่วโมง ต้องใช้รถยนต์ ข้ามแพขนานยนต์ ต่อเรือและรถอีแต๊ก ทำให้การเข้าถึงของหน่วยงานรัฐเป็นไปด้วยความยากลำบาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระเมตตาห่วงใยเด็กนักเรียน รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ย่อมส่งผลต่ออาหารการกิน และการเดินทางออกไปซื้อวัตถุดิบที่จะมาผลิตอาหารกลางวันให้เด็กๆ เพราะอาจสัมผัสกับผู้ติดเชื้อได้ กองพลทหารราบที่เก้า ซึ่งมีโครงการทหารพันธุ์ดีอยู่แล้ว จึงมอบหมายให้กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่เก้า นำโครงการเข้าไปขยายผลตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจัดวิทยากรและกำลังพลเข้าไปสืบสภาพ ปรับพื้นที่ ปรับระบบน้ำ บริหารจัดการผังแปลง เพื่อนำเมล็ดพันธุ์พระราชทานมาปลูกขยายผล เน้นดูแลแบบธรรมชาติปลอดสารพิษใช้ชื่อว่าโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โดยแปลงเกษตรปลูกพริกขี้หนู กะเพรา โหระพา บวบ ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธร ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์ ผักบุ้งจีน ผักชี กล้วย มะละกอ ฟักทอง นอกจากนี้ยังมีโรงเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน มีพื้นที่ปศุสัตว์และประมง ซึ่งมีทั้งปลาดุกที่เลี้ยงในบ่อดินไก่พันไข่ และไก่พันกระดูกดำ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านองหลูบอกว่าที่นี่มีนักเรียน ห้าสิบเอ็ด คน เริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง อนุบาล สาม และป หนึ่ง ถึงป หก มีครู หก คน ได้รับจัดสรรค่าอาหารกลางวันเด็ก ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคน ดังนั้นต่อวันจึงมีงบ หนึ่งพัน บาทเศษ แต่ส่วนใหญ่หมดไปกับค่าใช้จ่ายข้างเคียง อย่างเช่นค่าจ้างเรือเข้าออกพื้นที่ก็ หนึ่งพัน บาทเข้าไปแล้วข้าวของที่ซื้อมาก็ต้องซื้อจำนวนมากเพื่อไม่ให้เสียเที่ยว และต้องซื้อน้ำแข็งก้อนมาแช่อาหารสดอย่างน้อย หก ก้อนต่อหนึ่งสัปดาห์ เพราะที่นี่ไม่มีตู้เย็น ยังดีที่ไม่ต้องซื้อข้าวสาร เพราะได้รับบริจาคมา แต่เมื่อโครงการทหารพันดีเข้ามา ทำให้มีพืชผักสวนครัวสำหรับประกอบอาหาร เปิดเทอมหน้าก็จะเน้นซื้อเฉพาะเนื้อสัตว์และผลไม้แทน
ก็เป็นโครงการที่ดีครับเพราะว่าโรงเรียนก็จะได้มีพืชผักที่ปลอดสารพิษทานครับแต่ว่าเดิมทีเป็นแปลงแปลงที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นแปลงแปลงเกษตรเนี่ยครับแต่ว่าบุคลากรโรงเรียนเราไม่เพียงพอ ทีนี้ในเรื่องของการผลิตอาหารเพื่อส่งไปที่อาหารกลางวันมันก็จะได้น้อยไม่เพียงพอเราต้องซื้อวัตถุดิบจากข้างนอกเข้ามาแต่ทีนี้โครงการนี้เกิดขึ้นมาครับก็ทำให้ เรามีวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำด้วยนะครับก็ได้ก็มีความสุขก็ได้ได้ทำแล้วก็เหมือนว่าได้กินอาหารที่เราได้ปลูกเองดูแลเองอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนน้องเขาก็ได้เรียนวิชาเกษตรไปอย่างนั้น
อ่าใช่อ่าใช่ครับ
สำหรับ กระแสตอบรับของเด็กนักเรียนครูอาจารย์และก็ประชาชนในพื้นที่นะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ ในด้านเกษตรกรรมและเป็นการปลูกผักปลอดภัยและทุกคนก็ให้ความสนใจนะครับและเพราะว่าผลที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะสามารถแก้ปัญหาในชุมชนแก้ปัญหาในโรงเรียนได้อย่างชัดเจนครับปัญหาที่ว่าก็คือในเรื่องของการ จัดหาวัตถุดิบสำหรับโครงการอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนครับ
ขณะนี้โครงการเดินทางมาไกลพอสมควรแล้ว พี่ๆทหารยังคงเป็นพี่เลี้ยงให้ทั้งครูนักเรียน ให้ช่วยกันดูแลจนเกิดความยั่งยืน เพราะในอนาคตทหารต้องถอนกำลังกลับ ทางโรงเรียนจึงมอบหมายให้นักเรียนช่วยกันดูแลพืชผัก ทั้งถอนหญ้ารดน้ำ เก็บผลผลิต ให้อาหารปลา เก็บไข่ไก่ โดยสามารถแบ่งเอากลับไปทานที่บ้านได้ สำหรับน้องชั้นอนุบาลแค่มาเรียนรู้ดูพี่ๆทำ ส่วนพี่ๆป สี่ ถึงป หก จะได้รับภารกิจที่หนักหน่อย และแม้ช่วงนี้จะปิดเทอม แต่นักเรียนที่บ้านใกล้ก็จะแวะเวียนมาทำหน้าที่ของตัวเอง โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยที่โรงเรียนบ้านองค์หลุแห่งนี้นะคะดำเนินการมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเหลือเพียงการลงกบแล้วก็พันธุ์พืชอีกบางชนิดซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพันธุ์พืชพระราชทานค่ะผ่านมาห้าเดือนเศษแล้วก็มีผลผลิตอย่างที่เห็นแบบนี้แหละค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำไปแล้วส่วนใหญ่เป็นการขยายผลให้กับโรงเรียนที่เหลือต้องขยายผลไปสู่ชุมชน โดยชาวบ้านในพื้นที่บางส่วนก็แวะเวียนมาดูบ้างแล้วหลายคนนำองค์ความรู้ไปปลูกที่บ้านต่อจากที่ไม่เคยกล้าทำถึงขั้นพูดว่าขโมยวิชาทหารเอาไปต่อยอด นับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยราษฎรในพื้นที่ห่างไกลให้มีความมั่นคงทางอาหารโดยใช้โครงการทหารพันธุ์ดีเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ดนุพลนิวาเวศและจักริดศิวารินถ่ายภาพอัญชลีอริยกิจเจริญรายงาน
ดูแล้วอุ่นหัวใจนะคะก็เป็นการสร้างความยั่งยืนค่ะวางรากฐานของอนาคตให้เด็กๆนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามเรื่องดีๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ